โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LuckyRoom ก็มาเจอมาเจอกันอีกครั้งแล้วครับผมขวัญใจนักปั้นมาสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับ betabet สำหรับคอเกมทั้งหลายชอบความสนุกความมันก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับ betabet ที่สุดของความมัน เออ มากับ Ultimate Striker วันนี้อ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงก็ผมเลือก bet มา bet เก้าสกาวใจมาเอาก่อนเลยครับผมซื้อหกเจ็ดห้าทำไมไม่ห้าหกเจ็ดวะเนาะน่าจะได้เรียงๆหน่อย เออเอาหกเจ็ดห้าก็หกเจ็ดห้าสิบห้าหมุนหูได้เยอะเหมือนกันได้เนี่ย scatter สี่ตัว พาลงสนามมาผมเกาะติดขอบสนามเลยวันนี้ โอ้โห ดูครับ สิ่งประกงสิ่งประกอบตัวคงตัวคิว เอ้ยถุงมือถุงมือสีฟ้าซะด้วย โอ้โหอย่างแจ่มอย่างแจ่ม โอ้โหแจ่มไหมล่ะแจ่มไหมล่ะโดนแค่ทีเดียวไม่ได้ไปอยู่ที่เลบานอนเลยละกู เออ มีอะไรบ้างครับ โอ้ มีนกหวีด มีสตั๊ด มีธง มีธงเหลืองแดง เฮ้ย มีอะไรอะถ้วยแชมเปี้ยนเหรอ นั่นคืออะไร โอ้ โดนแล้วตัวเจก่อนเลยเฮ้ย มีแบบเงินรางวัลเงินรางวัลด้วยโว้ สุดยอดเลย สุดยอดเลย เอ้ย นี่ไงนกหวีด นกหวีด ปีดปีดปีดนกหวีดปีดปีดปีดไม่ไหลว่ะ แต่ก็เกมนี้ถ้าโดนทีหนึ่งก็เพิ่มเพิ่มคูณเพิ่มคูณทีละหนึ่งเนาะ เพิ่มจากหนึ่งเป็นสองสองเป็นสามสามเป็นสี่ตอนนี้เป็นห้าละ ห้าก็เด้งไปเรื่อยเด้งไปเรื่อยเด้งไปเรื่อยเออ เพิ่มตัวคูณนี่ไงโดนทีหนึ่งก็เพิ่มทีหนึ่งโดนทีหนึ่งก็เพิ่มทีหนึ่งเฮ้ยโอ้โหไหลต่อสวยจังเบอร์เฮ้ยวายเข้าซะด้วยโอ้โหเอาแล้วเออนี่แหละครับผมญาติพี่น้องทั้งหลายเอ้ยโดนเข้าให้แล้วโอ้โหวายสองตัว วายสองตัวหมุนของครั้งเอ้ยมาแล้วผมก้อนแรกก้อนใหญ่ก้อนโต เออสี่ร้อยเก้าสิบรางวัล super mega ครับผมคุณผู้ชม เฮ้ยสิบห้าหมุนกูเหลือสามทีโอ้โหไม่ได้ดูเลยนะเนี่ยเฮ้ยใจหายใจแป้วเลยดอกนี้คูณหกยังไง คูณหกยังไงแม่เจ้าเอ๋ยดอกนี้โอ้โหไม่โดน ทีสุดท้ายทีสุดท้ายฮัลโหลเฮ้ยเคเอ้ยไม่ใช่เจต่างหากเจมาเจมาธงสวยกว่าแล้วธงเข้าครับผมคุณผู้ชมธงเข้ามาธงเข้ามาแบบนี้เฮ้ยไวอีกสองตัวโอ้ยโคตรลั่นโคตรเดินโคตรวิ่งดอกนี้โคตรวิ่งโคตรวิ่งบอกเลยเฮ้ยธงอีกแล้วธงเข้าอีกแล้วเออจัดหนักจัดเต็มคูณสามสิบหกสามสิบหกหรือสามสิบห้าเมื่อกี้เนี่ย กูค่าสามสิบหกหกสามสิบหกเออสามสิบหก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 ไปแล้วตัวคูณบิ๊กเบิ้มปล่อยไหลปล่อยไหลปล่อยยาวไปครับผมโอ้โห คูณสามสิบหก เอาแล้วมาโดนดิรางวัล mega super mega โอ้โหจักรู bet เก้า bet เก้า ไหลไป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 พี่ชายใหญ่ไหลเลยไหลเลย ลำธารลำธารลำธาร สองเจ็ดสามสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่สองเจ็ดสามสี่สองพันเจ็ดสามสิบสี่มามาโอเคดอกนี้เหลือที่ซ้ายโบไหมโบไหมไม่โบ ไม่โบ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  bet เก้าฟาดไปสามพัน เย็ดลูเอาเรื่อง พ่อขนุนหนังแม่ขนุนทองมันได้เรื่องอย่างนี้นี่เอง Ultimate Striker โหเกมใหม่เลยนะเนี่ยก็ประมาณนี้ผมสำหรับวันนี้เด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม